เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่หนึ่งร้อยสิบสาม ตั้งแต่หรูชุยได้รับการยืนยันว่าตั้งครรภ์ วันเหลียงก็เหมือนคนโง่งม เพราะตอนนั้นหมอหลวงในเมืองถงเฉิงเคยตรวจและยืนยันว่าหรูชุยได้รับบาดเจ็บในช่องท้อง ชีวิตนี้ไม่อาจตั้งครรภ์ได้อีก เดิมทีวันเหลียงตั้งใจไว้ว่าอีกสองสามปีจะรับลูกของญาติพี่น้องมาเลี้ยงดูเป็นลูกของตน คิดไม่ถึงว่าแต่งงานได้ประมาณครึ่งปีจะเกิดเรื่องน่าตื่นเต้นกับเขาเช่นนี้ ข่าวที่เหนือความคาดหมายทำเอาวันเหลียงกลายเป็นคนโง่งม ทำอะไรไม่ถูก ปฏิกิริยาแรกของเขาคือวิ่งไปหาฉู่ป้าหนิง ถามอีกฝ่ายว่าจะทำอย่างไรดี ท่าทางของเขาเหมือนเด็กที่เจอปัญหาใหญ่จนแก้ไม่ตก ต้องวิ่งมาหาผู้ปกครอง เจิ้นกัวกงรู้เข้าก็แทบหลั่งน้ำตา ลอบด่าเขาในใจว่าลูกอกตัญญูตอนนั้นฉู่ป้าหนิงเห็นท่าทางโง่งมของเขาแล้ว ขมวดคิ้วอยู่นาน บอกวันเหลียงยังอดกลั้นว่าในเมื่อมีลูกย่อมต้องคลอดออกมา จะทำอย่างไรได้อีก ตอนนั้นวันเหลียงถามต่ออย่างโง่เขลาและไร้เดียงสา ท่านอ๋องคลอดลูกออกมาแล้วจะทำอย่างไร ฉู่ป้าหนิงหมดความอดทน สั่งให้คนโยนเขาออกไปทันที พอวันเหลียงยอมรับเรื่องนี้ได้ในที่สุด เขาก็แทบแหงนหน้าหัวเราะกับท้องฟ้า อยากบอกทุกคนในโลกว่าเขาจะเป็นพ่อคนแล้ว ตอนที่อาหนานรู้ข่าวนี้ แม้จะหัวเราะท่าทางโง่งมของวันเหลียง แต่ก็คิดในใจว่าหรูชุยช่างเป็นสาวใช้ที่โชคดีจริงๆ ถึงกับตั้งครรภ์เงียบๆ ทำให้คนสงสัยในความสามารถของหมอหลวง เรื่องนี้ทำให้หมอหลวงหลายคนในสำนักหมอหลวงกลัดกลุ้มใจเหลือเกิน เพราะตอนนั้นพวกเขาล้วนถูกชายาสู้อ๋องเรียกมาที่จวนให้ตรวจร่างกายของหรูชุย หมอหลวงหลายคนยืนยันหนักแน่นว่าหรูชุยได้รับบาดเจ็บที่ช่องท้อง ชีวิตนี้ไม่อาจตั้งครรภ์ได้อีก พอได้ยินข่าวนี้หมอหลวงทั้งหลายก็อยากหลั่งน้ำตา ได้แต่พูดว่าเมื่อเจอสาวใช้ซื่อบื้อที่โชคดีเป็นพิเศษ พวกเขาไม่อาจสันนิษฐานอะไรตามเกณฑ์ปกติได้ เป็นความโชคร้ายของหมอหลวงจริงๆ ตอนที่พวกเขามาถึงห้องโถงใหญ่ หรูชุยกำลังประคองเอว สั่งให้คนเตรียมข้าวของ พอหรูชุยเห็นพวกอาหนาน จู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมา ทำเอาทุกคนตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ตายจริง เมื่อครู่นี้ยังดีๆอยู่เลย ไฉนจึงร้องไห้เล่า อาหนานประคองหลู่ช่วยเข้าไปในห้อง ข้างหลังเป็นเวินเหลียงที่มีสีหน้าร้อนใจ ฉู่ป้าหนิงเอามือไพล่หลังเดินตามมาช้าๆ สีหน้ายังคงเคร่งขรึม หลู่ช่วยจับมืออาหนาน ร้องไห้อย่างโศกเศร้า ร้องไปเรียกไปด้วยว่าคุณหนู จากนั้นเรียกฉู่ป้าหนิงที่อยู่ด้านข้างว่าพี่ใหญ่ท่านอ๋อง การเรียกขานที่ไม่เข้ากันของนางเช่นนี้ ตอนแรกผู้คนหัวเราะอย่างจนใจ จนกระทั่งตอนนี้ชินเสียแล้ว วันเหลียงเห็นนางร้องไห้อย่างเศร้าเสียใจ คิ้วก็เลิกขึ้น ท่าทางเหมือนไม่รู้ควรทำอย่างไรดี ตั้งแต่หรูช่วยตั้งครรภ์ นอกจากอาการแพ้ท้องเล็กน้อย เรื่องอื่นๆล้วนไม่ต่างไปจากปกติเท่าไหร่ ดังนั้นวันเหลียงจึงมักรู้สึกเหมือนนี่ไม่ใช่ความจริง ทุกคืนเวลาหลับฝันก็ยังคิดว่าตัวเองอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ว่างเปล่าเพียงลำพัง คนที่คุ้นเคยจากเขาไปทีละคน ฮือฮือคุณหนู ข้าคิดถึงท่าน ข้าอยากกลับจวนอ๋อง ฮือ คุณหนู พี่สะใภ้ใหญ่บอกว่าข้าเป็นแม่ไก่ที่ไม่รู้จักออกไข่ แม่สามีก็ไม่ชอบข้า หรูช่วยร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วย วันเหลียงใบหน้าบึ้งตึง แม้มปากไม่พูดจา อาหนานรู้สึกโมโหนิดๆ ตอนนี้เจ้าก็ตั้งครรภ์แล้วมิใช่หรือ จะเรียกว่าแม่ไก่ที่ไม่รู้จักออกไข่ได้อย่างไร อีกอย่างใหญ่เจ้าต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นแม่ไก่ด้วย วันเหลียงปลายตามองนาง เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญกระมัง หรูช่วยร้องไห้ต่อไป ข้า ข้าไม่ได้ยอมรับนะ ข้ายังบอกว่าพี่สะใภ้ใหญ่เป็นไก่ที่ออกไข่ได้แต่ไม่มีเชื้อเท่านั้น ตอนนั้นสีหน้าของแม่สามีกับพี่สะใภ้ใหญ่น่ากลัวเหลือเกิน แม่สามียังตวาดข้าว่าข้าเป็นคนไม่มีการศึกษา สั่งให้ใต้เท้าวันหย่าข้า ข้าไม่อยากไปจากใต้เท้าวัน เช่นนี้ย่อมเสียหน้ามาก อาหนานมุมปากกระตุก ใจคิดว่าเจ้าช่างร้ายกาจไม่เบา ถึงกับกล้าบอกว่าผู้อื่นเป็นไก่ที่ออกไข่ได้ แต่ไม่มีเชื้อเท่านั้น นี่มิเท่ากับเปรียบเปรยว่าผู้อื่นมิอาจให้กำเนิดบุตรชาย ซึ่งมีเชื้อหรือ ทุกคนต่างรู้ว่าฉินซื่อพี่สะใภ้ใหญ่ของเวินเหลียง มีลูกทั้งหมดสี่คน ทว่าล้วนเป็นผู้หญิง ทำให้นางไม่อาจเชิดหน้าชูตาได้ ถูกคนแอบหัวเราะเยาะว่าให้กำเนิดของขาดทุน เจิ้นกัวกงมีบุตรชายห้าคน บุตรสาวสี่คน บุตรชายทั้งห้า นอกจากบุตรชายคนรองกับบุตรชายคนที่สามที่เกิดจากภรรยาเอกแล้ว บุตรชายคนโต บุตรชายคนที่สี่และบุตรชายคนที่ห้าล้วนเกิดจากอนุสิบกว่าปีก่อน หลังจากเวินจือจิ้งบุตรชายคนรองจากไปก็เหลือแต่เวินเหลียงที่เป็นทายาทซึ่งเกิดจากภรรยาเอก ส่วนภรรยาคนใหม่ของเจิ้นกัวกง ซึ่งก็คือฮูหยินเจิ้นกัวกงคนปัจจุบัน ให้กำเนิดบุตรสาวออกมาเพียงคนเดียวเท่านั้น หากไม่มีเวินเหลียงที่เป็นทายาทสายตรงแทรกอยู่ เชื่อว่าวันหน้าจวนเจิ้นกัวกงย่อมตกทอดแก่พี่ใหญ่ของเขา ดังนั้นฉินซื่อจึงไม่ชอบเวินเหลียงมากๆ นางหวังมาตลอดว่าอนาคตสามีของตนจะได้เป็นผู้สืบทอดจวนเจิ้นกัวกง น้องชายของสามีที่เกิดจากภรรยาเอกผู้นี้เป็นอุปสรรคของสามีนาง เฉินซื่อรู้ว่าตั้งแต่คุณชายรองสกุลเวินจากไป เวินเหลียงก็ทะเลาะกับเจิ้นกัวกงและหนีออกจากบ้าน ตอนนั้นเจิ้นกัวกงบันดาลโทสะเคยลั่นวาจาว่าเขาไม่มีลูกชายคนนี้ ดังนั้นฉินซื่อจึงคิดมาตลอดว่าอนาคตจวนเจิ้นกัวกงต้องตกทอดมายังสามีของตน ไหนเลยจะคิดว่าสิบกว่าปีให้หลัง ตอนนี้เวินเหลียงไม่เพียงถูกเจิ้นกัวกงตามตัวกลับมา แต่เขายังแต่งภรรยาและภรรยาตั้งครรภ์แล้ว ไม่รู้ว่าเด็กในครรภ์เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วจะไม่ให้ฉินซื่อร้อนใจและริษยาได้อย่างไร ดังนั้นหรูชุยพูดอย่างนี้กับนาง นางไม่โกรธก็แปลกแล้ว อีกทั้งฉินซื่อยังเป็นหลานสาวที่เกี่ยวดองทางญาติฝ่ายมารดาของฮูหยินเจิ้นกัวกงคนปัจจุบัน หลานสาวของตนถูกผู้อื่นว่าเช่นนี้มิเท่ากับตบหน้านางหรอกหรือ เพราะหลังจากฮูหยินเจิ้นกัวกงแต่งงานมา ก็มีบุตรสาวเพียงคนเดียว และไม่ได้ให้กำเนิดทายาทอีก ดังนั้นฮูหยินเจิ้นกัวกงที่โกรธจัดถึงได้เอ่ยคำพูดเช่นนั้นออกมา คนในห้องที่เข้าใจสถานการณ์ต่างเงียบ มีเพียงเด็กสามคนที่ไม่รู้เรื่อง เบิกตาแป๋วมองพวกผู้ใหญ่ที่จู่ๆก็เงียบพลางเอียงศีรษะ เวินเหลียงเองก็กลุ้มใจเช่นกัน แต่เห็นหรูชุยร้องไห้จนตาบวม จึงรีบรับรองว่า เจ้าวางใจเถอะ ข้าไม่มีทางหย่าเจ้าแน่ หรูชุยมองเขา ถามเสียงหงุดหงิด หากข้าคลอดลูกสาว แล้วท่านพ่อสั่งให้ท่านหย่ากับข้าเล่า สีหน้าของเวินเหลียนพลันเย็นเยียบ เอ่ยเสียงเรียบว่า ลูกของเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเกี่ยวอะไรกับพวกเขาด้วย ครั้งหน้าหากมีคนมาหาเรื่องเจ้าที่บ้านอีก ไม่ต้องกลัว ข้าจะให้ความเป็นธรรมแก่เจ้าเอง และโยนพวกเขาออกไป หรูช่วยฟังแล้วพยักหน้า พูดอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย วันนี้ตอนเช้า แม่สามีส่งมามาคนหนึ่งมาตามข้ากลับจวน พอมามาผู้นั้นเข้ามา ก็ชักสีหน้าใส่ข้า บอกว่าข้าเป็นสาวใช้ที่มีชะตาของคุณหนู ข้าไม่พอใจ จึงสั่งให้คนจับนางโยนลงไปในสระน้ำ ถือเป็นการว่ายน้ำในฤดูใบไม้ผลิภายหลังมามาผู้นั้นยังซาบซึ้งในน้ำใจของข้ามาก อาหนานรู้สึกว่าพอแล้ว นางไม่อยากฟังอีกแล้วว่าสาวใช้คนนี้ยั่วโทสะพวกผู้หญิงในจวนเจิ้นกัวกงอย่างไรบ้าง นางคิดอยู่แล้วด้วยความสามารถของสาวใช้ผู้นี้ ยังกลัวว่าหรูช่วยจะถูกผู้อื่นรังแกอีกหรือตั้งแต่หรูช่วยแต่งงานกับวันเหลียง หลายคนในเมืองหลวงต่างทำท่ามีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น รอดูว่าสาวใช้คนหนึ่งที่โชคดีได้แต่งงานกับบุตรชายของเจิ้นกัวกงจะถูกคนอื่นจัดการอย่างไร มีแต่อาหนานที่ไม่กังวลเลยแม้แต่น้อย เวลาฮูหยินทั้งหลายสังสรรค์กัน ก็มักได้ยินหลายคนพูดเป็นในถึงสงครามระหว่างสตรีในจวนเจิ้นกัวกง แต่ทุกครั้งผู้คนยังไม่ทันตั้งตัว สงครามก็ยุติลงแล้ว ทำให้คนสงสัยอย่างยิ่ง ไม่รู้ฝ่ายใดแพ้ ฝ่ายใดชนะกันแน่ เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าตั้งครรภ์อยู่ อย่าร้องไห้มากเกินไป จะไม่ดีต่อเด็ก อาหนานพูด วันนี้อากาศดี พวกเราไปชมดอกท้อที่อุทยานตะวันตกกัน ถือเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ วันเหลียงประคองหรูช่วยขึ้นมา ยิ้มเอ่ยว่า เจ้าไม่ได้ออกไปไหนนานแล้ว วันนี้พวกเราต่างมีเวลาไปชมดอกไม้กันเถอะ มองสิ่งสวยๆงามๆ ถือเป็นการอบรมครรภ์ไปด้วยวันเหลียงเห็นตอนอาหนานตั้งครรภ์ครั้งแรก ฉู่ป้าหนิงทำการอบรมครรภ์ ดังนั้นจึงใส่ใจเรื่องนี้อย่างยิ่ง อ้อ ไปชมดอกท้อ อีกหน่อย ลูกของเราจะได้มีชะตาดอกท้อหรือ หรูชุยเกาแก้ม ถามอย่างโง่งม วันเหลียงขึงตาใส่นางอย่างอดกลั้น เด็กสาวคนนี้ไม่ยั่วโทสะเขาสักวัน ครั่นเนื้อครั่นตัวมากหรือไร อาหนานหัวเราะจนแทบทนไม่ไหว ฉู่ป้าหนิงเองก็กระแอมเบาๆ พอบ่าวไพร่ของจวนสกุลเวินเตรียมข้าวของเรียบร้อย คนของทั้งสองจวนก็มุ่งหน้าไปอุทยานตะวันตกอย่างเอิกเกริก อุทยานตะวันตกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมือง บริเวณเชิงเขาชิงหลิง อาณาเขตของอุทยานรวมเขาชิงหลิงทั้งลูกเข้าไปด้วย พื้นที่กว้างขวางมาก เป็นสถานที่ในการชมบุปผา ดื่มสุรา แต่งโครงกลอันเยี่ยมยอดของขุนนางและชนชั้นสูงในเมืองหลวง ชมรมกวีต่างๆ มักจะจัดกันที่นี่ พอมาถึงอุทยานตะวันตก องครักษ์จวนสู้อ๋อง ก็แสดงป้ายจวนสู้อ๋อง องครักษ์เฝ้าอุทยาน รีบเปิดประตูให้รถม้าจวนสู้อ๋องเข้าไป ยามนี้ดอกท้อในอุทยานตะวันตกที่อยู่ติดกับเชิงเขาชิงหลิงครึ่งลูก บานสะพรั่งแล้ว มองจากที่ไกลๆ ดอกท้อที่เบ่งบานไปทั่วภูเขา มีสีแดงเหมือนความฝัน พอลมฤดูใบไม้ผลิพัดโชยมา กลิ่นหอมก็อบอวลไปทั่ว ทำให้อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผ่อนคลายสดชื่นในรถม้ากว้างมาก นอกจากเจ้านายฝ่ายหญิงของจวนสู้อ๋อง กับสาวใช้หรูหลันแล้ว หรูช่วยเบียดเข้ามาด้วย แม้มีผู้ใหญ่สามและเด็กอีกสามคน พื้นที่ก็ยังกว้างขวาง ซาลาเปาน้อยชูชูเกาะอยู่ตรงหน้าต่าง มองไปข้างนอกด้วยสีหน้าสนใจใคร่รู้ เจินเหมือนผู้อารักขาที่นั่งเงียบขรึมอยู่ด้านข้าง สีหน้าไร้อารมณ์ เห็นท่าทางของพี่สาวแล้ว เด็กน้อยบางคนที่ชอบเลียนแบบ ยื่นมือเล็กป้อมไปเกาะพี่สาว และยื่นหน้าเข้าไป ใบหน้าอวบยุ้ยเบียดกับหน้าของชูชู จนบิดเบี้ยวไปหมด ผู้อื่นเห็นแล้วได้แต่ส่ายหน้า เสี่ยวชูชูเป็นพี่สาวที่ดี เห็นน้องชายอยากดูก็เป็นฝ่ายหลบ คิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยดึงดันจะเบียดหน้ากับนาง พอนางหลบออก เขาจึงคลานเข้าไปกอดคอพี่สาว และใช้หน้าอวบของตัวเองเบียดหน้าผู้อื่น ชูชูในวัยสี่ขวบ ไหนเลยจะรับน้ำหนักของเด็กน้อยบางคน ที่เห็นได้ชัดว่าได้รับการบำรุงร่างกายอย่างดีเยี่ยมไหวนางถูกเขาทับจนเอนกายไปข้างหลัง พอถึงช่วงเวลาเช่นนี้ เจินก็ทำหน้าที่ทันที เขายื่นมือออกไปอย่างรวดเร็ว รับตัวเสี่ยวชูชูที่เอนล้มมาด้านข้าง ทำให้ศีรษะนางไม่ถูกกระแทก อาหนานออกแรงดึงตัวเด็กน้อย ที่พยายามจะกระแสตัวเข้าไปหาพี่สาวกลับมา ด้วยใบหน้าบึ้งตึง บีบจมูกเขาพูดว่า ไปไป อย่าเบียดพี่สาวสิ ตรงนี้ยังมีหน้าต่างอีกบานให้เจ้าดู เด็กน้อยกระพริบตาที่เหมือนองุ่นดำปริบๆ จากนั้นขยับเข้าไปละเลงน้ำลายใส่หน้าอาหนาน อาหนานถูกเขาจูบจนใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำลาย พูดอย่างขบขัน เอาล่ะเอาล่ะ ข้าไม่ได้โกรธ เจ้าไปตรงนั้นมองให้พอแล้วกัน ทว่ายามนี้ดูเหมือนเด็กน้อยจะคิดว่าการหอมแก้มนางสำคัญกว่า จึงเกาะผู้เป็นมารดาไม่ยอมปล่อย ผู้อื่นจะดึงตัวเขาออก เขาก็ไม่พอใจ ตบผนังรถม้าอย่างโมโห อาหนานจนปัญญาได้แต่อุ้มเขาไว้ และปล่อยให้เขาละเลงน้ำลายบนใบหน้า หรูชุยที่นั่งอยู่ด้านข้าง มองพลางหัวเราะคิก คุณหนู เสี่ยวซื่อจือ ชอบเกาะแกะผู้อื่นมาก ท่านเป็นคนสอนเขาหรือเจ้าคะ อาหนานทำหน้าพูดไม่ออก ข้าจะสอนกิริยาเช่นนี้ให้เขาได้อย่างไร หรูชุยผงกศีรษะอย่างเข้าใจ บางทีอาจเป็นตอนที่ท่านจูบท่านอ๋อง หรือท่านหญิงน้อย แล้วเสี่ยวซื่อจือเห็นเข้า ข้าจำได้ว่าคุณหนูชอบกัดหน้าท่านหญิงน้อยเป็นที่สุดตอนนี้เสี่ยวซื่อจือถึงได้ชอบกัดหน้าคนอื่นเช่นนี้ จะต้องเป็นเพราะท่านสอนเขาแน่ๆ คนซื่อบื้อบางคนเปิดโปงความจริง จนอาหนานพูดไม่ออก มีแต่หรูหลันที่เพิ่งตระหนัก นางว่าอยู่แล้วเชียว เสี่ยวซื่อจือจะเที่ยวจูบคนอื่นไปทั่ว โดยไม่มีสาเหตุได้อย่างไร เห็นชัดว่าเป็นเพราะพระชายาของพวกนางทำกิริยาไม่ดี ทำให้เสี่ยวซื่อจือเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดีไป ขณะพูดคุยกัน ในที่สุดรถม้าก็มาถึงที่หมาย อาหนานอุ้มลูกชายลงจากรถม้า พวกสาวใช้ไปหาสถานที่วางของแล้ว ฉู่ป้าหนิงกับวันเหลียง มอบม้าให้องครักษ์ และเดินเข้ามาพร้อมกัน วันเหลียงย่อมต้องไปประคองภรรยาของตนที่ตั้งครรภ์ ส่วนฉู่ป้าหนิง เลิกคิ้วจ้องหน้าอาหนาน ก่อนจะคว้าตัวเด็กน้อยบางคน ที่กำลังกอดคออาหนาน หัวเราะเอิกอาร์ก ส่งให้แม่นมด้วยใบหน้าบึ้งตึง อาหนานหัวเราะแห้งๆ เข้าไปคล้องแขนเขายิ้มประจบ แต่ก่อนนางชอบแทะหน้าลูกสาว ตอนนี้ลูกชายชอบแทะหน้านาง เรียกได้ว่ากรรมตามสนองในชาตินี้จริงๆ แต่ผิวของนางค่อนข้างขาว ร่องรอยที่ถูกเด็กน้อยขบกัด มองเห็นได้เด่นชัด ทำให้ท่านอ๋องไม่พอใจ สุดท้ายเป็นเพราะอยู่ข้างนอก ฉู่ป้าหนิงไม่พอใจอย่างไร ก็ไม่มีทางทำอะไรเกินเลย อาหนานรู้นิสัยเก็บงำความรู้สึกของบุรุษผู้นี้ดี ภายนอกเคร่งขรึมเกินใคร ท่าทางขึงขังจริงจัง แต่แท้จริงแล้วภายใน ต่างคนย่อมมีความคิดต่างกันไป ดังนั้นฉู่ป้าหนิงเพียงแต่ลูบรอยฟันสองรอยที่เด็กน้อยทิ้งไว้บนใบหน้าของอาหนาน จากนั้นไม่ได้พูดอะไรอีก เหล่าองครักษ์เลือกศาลาที่ตั้งอยู่ในส่วนลึกของป่าท้อเป็นสถานที่พักผ่อน สาวใช้กับมามาทั้งหลาย เอาของกินมาวางบนโต๊ะหินในศาลา เริ่มจัดของและต้มชาที่นี่ อาหนานกับหรูช่วยใจร้อน พาบรรดาสาวใช้กับกลุ่มองครักษ์ไปชมดอกท้อแล้ว แน่นอนว่าเด็กน้อยสามคนก็ตามไปด้วย เหลือเพียงฉู่ป้าหนิงกับวนเหลียง นั่งจิบน้ำชาช้าๆในศาลา สนทนาเรื่องกลการเมืองด้วยท่าทีผ่อนคลาย ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลดอกท้อผลิบาน ด้านในป่าท้อมักจะมีสตรีจากตระกูลขุนนางจับกลุ่มกันมาชมดอกท้อ ข้างหลังมีสาวใช้รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตามมาเป็นพรวน บ้างก็เห็นชายหนุ่มหญิงสาวอิงแอบแนบชิดกัน ท่องกลอนแต่งโคลงกันในป่าท้อ จิบสุราหาความสำราญ สุนทรีอย่างยิ่ง ทุกครั้งพอเห็นภาพเช่นนี้ อาหนานกับหรูชุยผู้ไม่มีหัวศิลปะ แค่มองสองทีก็จากไปอย่างไม่สนใจ ถ้าว่าเดินไปเดินมา ก็มักจะเจอคนกลุ่มหนึ่ง หากเป็นคนคุ้นเคยยังดี แต่หากเป็นคนที่เข้ามาหาเรื่อง เจ้า เจ้านั่นแหละ หยุดเดี๋ยวนี้ แม่นางคนงามในชุดสีชมพูวิ่งเข้ามา มองประเมินทั้งสอง ตั้งแต่หัวจรดเท้า จากนั้นสายตาจับจ้องที่อาหนาน ด้วยสีหน้าไม่หวังดี อาหนานห้ามองครักษ์ข้างหลัง ที่จะเข้ามาตวาดไล่ ยิ้มพูดอย่างอารมณ์ดี แม่นางท่านนี้ ไม่ทราบว่าเจ้าเรียกข้าไว้มีอะไรหรือ แม่นางผู้นั้นแค่นเสียง ทำหน้าเหยียดหยัน หน้าตาก็งั้นๆ แถมยังเป็นแค่สาวใช้ ยังมีหน้าแต่งงานกับเวินจือซิวอีก เจ้าไม่รู้ว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขาหรือ เห็นเขาแล้วไม่รู้สึกละอายใจ จนอยากผูกคอตายกับก้อนเต้าหู้หรือไร อาหนานเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเม้มปากยิ้ม ขออภัย ข้าไม่รู้สึกจริงๆ เวินเหลียงไม่ใช่สามีของนาง ยายนางต้องละอายใจด้วยเล่า แม่นางผู้นั้นรูปโฉมงดงาม แต่วาจาร้ายกาจจริงๆ ครั้นได้ยินคำพูดของอาหนาน สีหน้าก็ฉายแววเหยียดหยันกว่าเดิม ด้านหลังของนางยังมีเด็กสาวอีกหลายคน ทุกคนต่างมองอาหนานด้วยสีหน้าดูถูก จากสีหน้าท่าทีของพวกนาง อาหนานมั่นใจว่าพวกนางพุ่งเป้ามาที่ภรรยาของบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งในเมืองหลวง เวินเหลียงแน่นอน ตั้งแต่เวินเหลียงกลับเมืองหลวง เรื่องแบบนี้ก็พบเห็นได้บ่อยครั้ง จนไม่น่าแปลกใจแล้ว เวินจื่อซิวเป็นใคร เหตุใดจึงได้แต่งงานกับสตรีที่มีชาติกำเนิดเป็นสาวใช้เช่นเจ้า ได้ยินว่าเจ้าหน้าตาอัปลักษณ์มาก บัดนี้ดูแล้วหน้าตาไม่ได้เรื่องจริงๆ จะต้องเป็นเพราะเจ้าใช้วิธีการต่ำช้า บังคับให้เวินจื่อซิวแต่งงานกับเจ้าแน่ๆ เจ้าอย่าคิดว่ามีสู้อ๋องคอยให้ท้ายแล้วจะได้เป็นเวินฮูหยินนะ ข้าจะบอกให้ว่าช้าเร็วจวนเจิ้นกัวกงต้องหย่าเจ้าแน่ นี่แม่นางท่านนี้เจ้าด่าผิดคนแล้วหรูช่วยจะยอมให้ผู้อื่นต่อว่าอาหนานแบบนี้ได้อย่างไร นางก้าวออกไปทันที แม่นางท่านนี้ข้ารู้ว่าเจ้าชอบสามีข้าแต่เขาเป็นคนเก็บตัวและไม่ชอบแสดงออกชีวิตนี้จะรักเดียวใจเดียวไปจนตายไม่มีทางรับอนุ อืมดังนั้นแม่นางเจ้าต่างหากที่ควรหาเต้าหู้สักก้อนมาโขกศีรษะฆ่าตัวตาย เจ้า เจ้าเป็นใคร แม่นางผู้นั้นทำหน้าตะลึงงันหรูช่วยหัวเราะคิก ข้าหรือก็คือฮูหยินของใต้เท้าเวินเวินจื่อซิวอย่างไรเล่าก่อนมาหาเรื่องผู้อื่นพวกเจ้าไม่ได้ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนหรือตายจริงมีหน้าล่ะหน้าตางดงามขนาดนี้แต่หัวสมองกลับสู้หน้าตาไม่ได้โทษไม่ได้ที่ใต้เท้าเวินจะไม่รู้จักสตรีข้างทางอย่างเจ้าอืมว่าไปแล้วเจ้าเองก็น่าจะหาเต้าหู้สักก้อนมาโขกศีรษะตัวเองตายเหมือนกันนะ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ